พี่น้องเข้ามาบ้านก็ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง ฝีมือแม่ยายมี มื้อนี้แม่ยายมีสิตำเอง
โทษนะมันมีสุกเนาะ
อืม ใส่บ่ยามะขาม มีได้
มีบ่
อือมีมะขาม อืม อืมมะขาม ตำใส่มะขามตำบูฮานอืม
เอาเดียวนี่เนาะ
ซุ่มนุ่มคือเก่าพี่น้อง เอ้ยเยี่ยม
โอ้
โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ
คันคันมันยังมีอัน เอาแน่อยู่เด้อพี่น้องกินแป้งนัวนะ
จักแม่ยายมีแม่ใหญ่บ่มีแหละ
เอาเนาะอยากมาเข้มให้จะโอ้ยย่านเข้มอยู่เด้อ
ปลาแดก เป็นตาสิเข้มอยู่บ่เนี่ย
ไอ้ใส่ปลาเดียกถอกปลาเดียกลง
เปล่า นี่น้ำตาลจะใส่แล้ว
ใช่ป่ะ อันใด
ยังต้มไข่พี่น้อง ไข่นี่กินลงทีหลัง <laughs> เบิ่งคักนะ
บ่ทาไข่บ่จ้ะ
อืม ถาบ่แล้วแต่เอาเอาหงใส่ไว้ก็บ่เป็นหยังใส่โลดเบิ่ง
โคกน้อย
<laughs> อีก
ใช่แหละใช่แหละหมอนั่นน่ะ
มาหุงข้าวเด้นี่
โอ้ยสะกดมันโด่งมันดังมันบ่เลยนั่นได
บ่บ่ได้ใส่แล้วตัวนี้นะ
โขกแล้วแม่ใหญ่เอ้ยมุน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 ชนะโขกหั่นแหละ
มันเหี่ย
อืมเขาเอาโลด ผู้มึงดูผู้มันสีอันนั้นบ่ผู้
มันเหี่ยเนาะหลับไป
อืม มันบ่ทั่วบ่ถึงอีหยัง เหมือนเดิม
ตัวอันนั้นแต่เฮิงแล้วเฮ้ย อัน ไข่นะ
แกะเบิ่ง หักของก็เอาออกจากถุงยางคือสิสุกไวอยู่ดอก
พี่น้องโคกโคกโคก มันโคกน้อยพี่น้องเลย
สิซื้ออันนั่นก่อนจักมื้อก่อน นมในตะซอยนะ ของไผบ่แม่นของพ่อเฒ่าบ่ อีเราอยากกินแล้วมีกินแล้วแม่จังพาไปซื้อใหม่
โอ้
อัดไว้ลูกบ่แล้วแม่พาไปซื้อดอก อ่ะกินโลดใส่กินโลดเอาแล้วซื้อมาแทนเขา โอ้มันเบิดแล้วอัดไว้อัดตู้เย็นอัด
เพิ่นอยาก
อืม
มันอยู่ใกล้หันขา เฮ้ย พูดน้อยๆในเฮือนพูดน่ะก็เป็นอะไร
อืม
ได้เงินจื้อแล้ว อันอันมาชิมมาชิม
เออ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 
ชิมชิม
โคกมันน้อย
มี โคกน้อยมาตำลายชิมนะแม่ชิมมันเนาะ
สิซื้อโคกใหญ่แล้วก็โอ้ยกูบ่ได้ตามอีหยังแล้วเพราะว่า หากสิซื้อให้เราอยู่
เออกะยามตำได้เลยเหรอ
อืมสิซื้อให้เราอยู่
เป็นไงเนาะเข้มบ่
เป็นแนวเนาะโอ้ยหาว่าบ่อยากกินเฮายังสิได้ซิมอยู่เนาะ
บ่
พอดีดอกที่ได้ละ
อืมอืม
หวานเด้น้ำตาลเด้
เอาน้ำตาลอีกหน่อยกับแป้งนัวเนาะมันอยากกันนะเนาะ
อืมไม่อันนะ
ป้าแต่กูใส่ลายแท้
อาจารย์ว่าบาทว่าอันโถกลงกับ
ร้านฉันก็เห็นของหวานละบาดนี้
อืมเอาออก
เอาเอานั่นเลยเนาะเอานั่นเลยเนาะ
อืมอืมเออเออ
อันอันนั้น
อืมพอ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 อันนี้ผ้าขาวฮะพี่น้อง มีตำบักหุ่งกับ ต้มไข่
แล้วและไข่นะ
จัก อืม
เต็มจานข้างในรถพี่น้องเอ้ย
เออนกกาว่าแต่โทรว่าแม่บ่สบายลิ้ว พาลูกลุยน้ำลุยหวยมา บักกวงบักไก่บ่ได้ใกล้ๆพี่น้องเอ้ย
เลยนะตากแดดลุยน้ำ
กลัวและเก้าสิบกิโลเก้าหรือสิบกิโลเนาะหย่านางหัวลิงบ่ได้ใกล้เนาะ
หอดอก
บะ แทกเบิ่งแม่
แต่บ้านแต่บ้านเฮาฮอดบ้านดงก็ยังได้เจ็ดกิโล
อืม
บ่ฮอดดอกสามสี่สามกิโล
บะหย่ามันไกลนะสามกิโลสี่ห้าพุ่นนะแต่อันนางหัวลิงลงบันดงบ่ได้ใกล้ใด ปะ ว้าว
กินกินนอกมันบ่
ไข่ต้ม เออกินอยู่นอก มามาพี่น้องมา ทอดไข่เรือเด็กหน่อยกิน อืมฮึ โศกโศกพี่น้องโศกเฮาสิโศกตำลัง
เห็นไหมแม่ยายมี
เนี่ยคือบอกนี่พอสมกี้เราออกไปยัง
พอแล้วไปซื้อน้ำมัน
อยากกินทอดไข่ให้สลับป้อนให้แม่เสียน
มา
มาม่ากันนี้แต่นี่นะ นี่แต่หนากล้องนี่ หัว
ก็เขาหม่องค่ะแต่ว่า
สิเป็นแม่สิเป็นตากล้องลูกแม่บ่ทันได้กินดอก แม่ถ่ายคลิปเลยแม่จังกินตำลัง
มานั่งถามแม่ยายมีมาก่อน
ข้าวข้าวข้าว
เดี๋ยวเขาลงมือตีวงถามแม่ยายมี โอ้ ไปปิด
กินข้าวกับไข่ดาว เออเออรับเอาไว้ให้กูแน่หน่อยนึงรับกูจะไปป้อนเทวดากูเด้ให้แม่สลับเอาให้แล้วแม่กินข้าวแล้วแม่แม่ถ่ายคลิปได้แม่จังป้อนให้เด้อ แม่ยายเหมือนแม่ยายมี กินโลดบ่ง่าย
เก็บบ่ฮะ
สบายดีแม่กล้องใหม่ได้นี่หน่วยใหม่อัน
ไปลุง
เออ
เด้อเด้อเด้อ
ซีซีสบายดีเด้อลูกป้าลุงป้าลุงยกมือขึ้นก่อน
เอาแม่เหรอ
อืมป้าลุง
มา
อย่าเอาแม่ใหญ่อย่าเอาแม่ใหญ่
มา เออ
เอามาหุง
เออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่กลาง
สบายดีมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง
เด้อสบายดีไปตามกันเด้อ
แม่ยายมีก็มากินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน
อืม
มากินก็ได้นะ
มาอยู่มาอั่น กินข้าวสามัคคีอบอุ่นกันพี่น้อง
เอาเนาะนี่ฮะ
ปะกวนบอกกินบ่เป็นอะไรใครแน่แหละ
มาเด้อ
เด
อ่ะ หมกยอมกินยอมกินเลย ทำกินกับทำหุงมีให้สม เอาเขาไปหามันนั่งแล้ว
บ่บ่ย่านเห็นหอสมหมู
ซื้อสมหมูแต่มือก่อนพู
เออ แม่ก็เห็ดอยู่ค่ะ
เด้อเด้อลูกกินน้ำสลัดบ่เออบ่ได้แม่จังป้อนก็ได้
เห็ดกับพ่อมากินอ้อยเลย
อย่ามาซูนแม่ลูกแม่สิถ่ายคลิปมันจบนี่
มา
ต้มโพดต้ม
บ่เอาเข้าตู้บ่เป็นหยัง หายห่วง อันปั้นปั้นข้าวให้เขาติเออนก
มันตัดเป็นบ่
ซีนะมันปั้นเป็นบ่
เอามาเอากินเองมัน
เออเอาทอดไข่มาหามันเอามาทอดไข่นะ ตั้งแต่ทอดละลายผัดบ่กินบัดจนสิเบิดจังกินเอาลงลุมให้มันโลดเออนกเอาลงลุมให้มันโลดเออ
อย่างนี้
มาเถาะประเดก มันบ่มี
บ่เห็นถุงมันมืดอยู่ในในนะ
เถาะประเดกอยู่อยู่
ตะกี้ว่าสิออกมาตามอยู่หน้าบ้านพี่ได้ ส่วน
เอาตัวตัวนี้เอาไว้เนื้อ
อีลูกคือมาสอแม่แท้แม่เว้าอยู่แม่ละเวียกแม่จัดการให้เจ้านะลูก อีลอยกินตำลังก็ได้อีลอยกินวังหันแม่ป้อนกับทอดไข่นะ
หัวเอาเอาเดี๋ยวนี้โดดได้ตาเนื้อ
เออเออเออ เออแม่สิบีออกให้
อืม
เอาตัวที่นั่น
เออบ่บีก็อย่าปาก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 
ใจ
เออเดี๋ยวความเออลง
อย่าปาก
หัวเอาตัวเอาไว้นั่นเนื้อ
อย่าปากนะพอ พออย่าปากอย่าปาก
น่าจะบอกกินผักกัน
แซ่บอยู่บ่ตำหงนะ ปรากฏนะบ่ลุกมากินข้าวกินน้ำซะบ่
น้ำอันนี้นี่
โอ้ย
น่ะด้วย
มาเด้อยายมาเด้อ
มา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 ลูกมาก่อนได้
ผู้ คนโซเบิ่งคนโซหิวกระต้าเราบ้านหิวกระต้ายาเราบ้านอยู่
แล้วทานหมอสิพากันทายาลงยา
สุด อืม บัดบัดตัวเองเป็นนั่นหมอแท่นี้เอาบ่อยู่
หาผู้ที่ซักยาให้กับผม
อืม บ่มีไผปัวเพิ่นได้นะนอกจากไปหาอั่น ไปหาหมอเอง
หมอเธอหนูเอาบน
มาแม่กินน้ำลูกน้ำหลานนี่มันจังแซ่บแม่
เดี๋ยวมันเด้อ
พี่จะมาลูกจะมา เออมา
แซ่บบ่
มาเยอะแบบ
แซ่บเค็ม
แซ่บบ่นิว
แซ่บบอกดิ
แซ่บอืม
รสอัน รสอันปลาแดกมันยังมีความ
อ่ะ งัวไปว่างัวสอง
งัวน้อยงัวน้อยไป
หมอน้อยไผใส่ได้แม่มัน
น้อยเขาบอกบอกอันนั้น
น้ำน้ำตำหนู
บ่อนให้อยากยังไง
อืมนะ
อะ กินมาหาโอ้นั่งตบหมอบอีกอันนิวเฮา
เสเสเอายาพดนะเออเออบ่ได้จังสิอันนั้นเอาให้
มันจะมีไปไหลงัวอีกล่ะ
พอดีนั่นเนาะไข่
โอ้ยเดียวเอ้ย
บักละเอามาดูลูกน้ำชมนะ
ฮ้อนขนาดพี่น้อง
คมมันก็ทิ้งอยู่มั้งคะมาป่าลูก
โอ้ใส่ อาโถอาโถอาโถหมอ่ะเฮ็ดสิเฮ็ดกินลูกกิน อืมโอ้ยกระบุยกระบุย
กิน
แม่ใหญ่คำกวนผู้ลุกก็บ่ได้
ใช่กูหันกู
แซ่บบ่ฮัมนิว
มั่วเด้
แซ่บบ่สิ แซ่บบ่ อืม
บอก
แม่ใหญ่มีทั้งกินทั้งปลาไหลงู <laughs>
แต่ว่ามีอยู่ไหน
บ่แม่นงัวน้อยเขาบอกปกนะบ่แม่ อ้าวบ่ถึงเฮ้ยเอาเอาตำบักหุ่งมาหาร้านอีกแน่เออแบ่งให้มันก็ได้นะ
งัวปูน
มันบ่ถึง
มันกับปนก็ใครเลย
ตัวงัวปูนตัวใหญ่กว่านี้ปูนแล้วลงมาคนนั้นตัวงัวแล้ว
อืม
เอามาย่างเมื่อฮะ
โอ้ยงัวเขา
งัวปูนใช่ไหมนั่นน่ะ
พอพอพอเอาไปไป
นั่นเลยเรามาส่งมึงงัวแล้วนี่
มันเขา
แม่แม่นดู
มันหลอกมาตอนไหนวะ มาเลยแม่ใหญ่
เข้าเข้า
แซ่บแม่
ไปโลด
แม่กินกับลูกกับหลานแสบหลายคน
ไปดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อตามมาหงไป
หลายคนเลย
เอาโลดวงมนต์ก็เอาโลดเดี๋ยวสิตากล้องยืนเอา
ขากล้องบ้านะ
อืมขากล้องแล้วนี่ อ้าแม่ลืมป่นกับปูแดง มือมือก่อนนะหกโตมือนี่ละเจ็ดโตหกโตเจ็ดโต
มันแซ่บกว่ากระปูอันหน้าเฮาบอก
มาขายเอาไว้นะ
โอ้ยชี้มันก็ป่นสบายนี่
แซ่บห้าพี่น้อง
อย่าเผาอย่าเผาแม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนแม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนจังไป
ไม่นกไปจะทำเขา
บ่พอกินข้าว
มันเป็นยังไงมัน
อีกแล้วเอาเงินแล้วไปซื้อเองเด้อ
มาจากหากิน จาก
แม่ถ่ายคลิปก่อน
กิน วิยังไง
เอาออกรถ มันอยากเคี้ยวได้เพราะว่าวายเด้
เจ๋วายหัวแซ่บ
ป่นกับปูแดงมาให้เจ
จากรุ่นนี้ไหม
ซีมึงดู
เขาบอกว่า
เผา
เขา
ซีมและเป็นอะไร
เขาเอาเขาเอาไปแจกบ่
เขาเอาไปแจกเขาก็ไปย้ายแต่ละห่อละห่อ
ยายให้แต่ละคนแต่ละแต่ละหอ
แต่ละห่อ
พวกนี้บ่กินหวายบ่ได้กินน้ำ คันสิป่นแต่กระปูก็ได้หกเจ็ดโตนึง <laughs> ไปหลับนี่แหละ ถ้าบ่กินขม เฮาใส่หวายหลายสีคมๆอำลำ
เออให้สุดกินคม
ขมอยู่หน่อยหนึ่งเฮาหักพอดีกินแซ่บ
นี่เพียงเถอะครับ
เอ้ยนกเบิ่งบริการลูกจะเด้อนี่ อืมกินลูกเอาติบข้าวไปอยู่ทางหลัง <laughs> เห็นยังไง
กินไปตาแสบกันหน่อยนะ
อ้าเจ้า
งอมองเป็นไง
ยิงเมฆคุยตุ้ยคุยตุ้ยเอาบ่ายข่าวโอ้ย ตะกี้เนี่ยแถวปากซองมันบ่ได้มีขายได้หย่า หากะปีนี้ได้มันมีขายแถวปากซองนี่นะ
ปูแดงนะ
อืม ได้เจ็ดโตซื้อมื้อน่ะหกโต สาวพันน่ะ
เขาว่ามันเลยมันก็บ่เลยบ่ทำลา
มันบ่มีแถวเฮานั่น
ทางคือยา
เออ
ก็เกี่ยวเขางำ
นิ้วคือบ่ยับเขาในลูกคืออยู่ไกลแท้แหละ
เอาพูดถึงเลย เลี้ยวลงไป
เออ
อ่าถาเขาเลย
อืม
ฝนมันโลดไหล
กะแม่นแหละ
หน้า
คบเจ็บคือสิตายนี่ คบเจ็บกว่ากระปูหน้าเฮาอีก
โอ้ยพบปะป่า
โอ้ยบ่ได้ปะ เอาเด้อพี่น้องเด้อตากล้องหิวข้าวแล้วเด้อ ตากล้องหิวข้าวตากล้องหิวข้าวอำลาพระจากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแหน่พี่น้อง เข้ามาตุ่มมารุมมา อันอบอุ่นกันพี่น้อง กลางเว้นเนาะกลางคืนก็อยากเข้ามาอยู่หากปาเฮือนปาซานบ่ได้
เรือนะ
มีแต่ลูกหลานเข้ามาซุมนุมกันนี่แหละ
มาเลิกเล่นนะกูตาย
ตำบักหุ่งซุมนุมกินเที่ยง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ